พูดเองก็ได้วะไม่ให้สวัสดีกันด้วยนะครับว่าผมในรายการของ ฟอร์ด Shadow ที วี รายการดีๆที่ทุกคนก็ดูได้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เรามาอยู่กันใน Minecraft UHC นะฮะ
อือหือ ดูดิฟอร์ด ตัดยากมาก
ฮะ
ขี้เกียจตัด
ใช่ไหมล่ะ มันมันไม่เหมือน UHC Run ก็อย่างเงี้ยแหละ เอ้ยไม่ใช่มันเป็น UHC Speed ที่นี่ร้องไห้นะ
กูคงไม่เล่นหรอกมั้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวซีสปีดนะ
UHC UHC นะไม่ใช่ UHC Run คิดผิดนะ คิดผิดที่นี่คือตายเลยทีเดียว
อ้าวอันนี้มึงอัดแล้วเหรอเนี่ย
อ่านแล้ว
ทำไมเสียงมันพอดีพอดีเหมือนปกติ ทุกทีมันจะเสียงเสียงเบาลง
เอาลง ยังไงกัน
ถ้ามันเสีย นะครับผม
นะฮะ resource pack นี้ก็อยากได้บอกเลยนะ เดี๋ยวส่งไปให้ทางไปรษณีย์
ไปสามี โอ้
ไปหาแร่
ยตอนนี้นะครับผม ไม่มีอะไรทำ
นะฮะผมใช้เวลาในการเล่นหนึ่งชั่วโมงอุ้ยมีคนลงลาวาเรียบร้อยไปหนึ่ง
ตอนนี้นะผมผมบอกแล้วนะครับผมเอ้ยไอฟอร์ด ตอนนี้คอม
อะไร
คอมเริ่มดีนะตอนนี้คอมเริ่มดีแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มแย่ลง
เออเดี๋ยวมันต้องดับสักครั้งอ่ะเออ เออ
มันต้องทุบสั่นคอมเลยต้องต้องทุบสั่นหน้าจอมันถึงจะหาย
เวลา เออไม่อยากทุบ ไม่เอานะเกรง
ต้องต้องเอาค้อนทุบอะถึงจะเว้ย เชื่อเราดิ
ไม่เชื่อไม่เชื่อจะดีที่สุด
ต้องต้องต้องเอามือทุบแถวสั่นสั่นขั้วไฟอ่ะ ไปหาแร่เลยเอาอยู่ไหนวะ
ค่าบัวอยู่
เฮ้ยข้ามาเผื่อด้วยดิ
กูมีแค่นี้ อ่า
ลองติดฮังเกอร์นะเว้ย
เฮ้ยจบฟุบ ไอ้หนีจากนี้ อืมโอเคเอาไป เออ
ไหนวะ
เอาไปสามอัน
วิดาบหาย
กูสี่อันเพราะกูเป็นคนฆ่า ไป
เกี่ยวด้วยวะ
ได้เขียว
เอาวัวอีกเอาวัวอีกเอาหนังเอาหนังได้หนังมั่งยังเนี่ย
ได้มาแค่สองอันนะ
สามแผ่นร้อยฮะ
ใช่ครับสอง สองแผ่นห้าสิบครับ
เธอจะมาของเราเอ้ยเหมืองเหมืองตรงนี้มามามา
แล้วก็ขอค่าบัวแป๊บนึง
อูมันเป็นเหมืองที่ดีมากเลยว่ะ
เฮ้ยเอาจริงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอค่าบัวมึงจะหนีไปไหนเออเอออย่างนี้ดิ
ดูดิ
แต่ว่าเหมือนที่ดี
เหมืองดีมากเลยอะ
โอ้เยี่ยมไปเลยอ่ะนี่ไงเหมือง อุ้ยเจอแล้วเหมือง
เจออีกอ่ะ
เออ อย่าให้เราเสียเลือดนะฮะ
นะฮะมันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เกมนะฮะหรือว่าเซิร์ฟเวอร์แต่อย่างใด
อุ้ยอันนี้ใหญ่ฟอร์ด ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่เลยอ่ะทั้งใหญ่ทั้งยาววะ
โอ้ยยาวมากเลยนะเว้ยบอกไว้เลยเนี่ย
โอ้ my god
เนี่ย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  มาดูเลยฟอร์ด
นะฮะถ้าเกิดแพ้นี่ไม่ต้อง มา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 ว่าเลยนะฮะ
คอมกากต้องเข้าใจ
นัก นักหัดเล่นนะฮะตอนนี้
ไม่ได้หัดเล่นนะคอมกากไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยแม่ง บัก
อ้าว เสียเลือดอีก
บักบัก เมื่อกี้บักต้องเข้าใจ
เอ๊ะจะลงยังไงให้ปลอดภัย สามบล็อกป่ะวะ ดูแป๊บโอ้ creeper creeper
สองบล็อก อีกแล้วเหรอไม่ใช่โดนเหมือนเมื่อกี้นะเว้ย
เออไฟเปล่า
ไหนวะ
ไฟกับ creeper ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยฟอร์ดจะไปเชื่อกู มันซ่อนเหล็กไว้อะนั่นนี่ไงเหล็ก
เฮ้ยนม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 
อะไร
อ่า
เอาไอ้เหี้ยอะไรบอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอหินสักแปดอันทำเตาเผาแป๊บ หนึ่งสอง สาม
เอ้ยแม่งเอาของ
สี่ ห้า หก สี่สาม หนึ่ง เฮ้ย
สัตว์ เลิกคนนี้ถึงกับรถ
บอกคนอื่นไม่เสียเลือดแต่ตัวเองเสียเลือดแทน เก้า มาเผามาเผาเนี้ยมาเผาเนี้ย
เอาไป นี่เราต้อง
บอกคนอื่นไม่ให้เสียเลือดตัวเองแต่เสียเลือดแทน
ต้องเข้าใจมันเจอบั๊กอะเออบั๊ก
โอ้โหมีคนดาบเข้าไปแล้วครับรอบหนึ่งโอ้โหไม่น่าเชื่อ
แต่โดนมันกากนะฮะมันกากนะฮะมันกาก
แย่จริงๆใช่อ่ะอ่อนอ่อนมากๆอ่ะ
ไม่ใช่กูตายต่อด้วย
คือชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วแหละ
เออไม่ใช่กูตายอีกนะเว้ย เฮ้ยเจอลาวา เป็นอะไรที่ดีมาก
ได้หินมาเก้าอันวะทำบอททอนอันหนึ่งได้เลย
อืมได้
มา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 เอาเหล็กมาเผาเหล็กมาเผา
อุ้ยสัตว์แม่ง creeper โอ้ย โอ้ย creeper ไอ้สัตว์
ไหนวะไหนวะไหนวะ โอ้โห
เวลา แม่งกำลังขุดกำลังขุดลงไปไม่เจอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
creeper ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยตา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 ยเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง เหี้ยเหี้ย เหี้ย
เอาไม่ตายเลยอ่ะ อ้าวเฉยตายเฉยเลย
โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไม่ชอบกดไลค์กด subscribe กับล็อบบี้แป๊บ
ค้างเลยเอ้า
โอเคครับก็จบคลิป ยู เอช ซี แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์กด subscribe ว่าเป็นสนุกกับครอบครัวเกมมิ่งนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย